ครับ
มาถ่ายรูปห้องสมุดทำไม
คือเราจะมาแบบว่าเก็บความทรงจำที่เป็นโรงเรียนที่เราเรียนตอนสมัยเด็กกับหลิว
ไม่
ว่ายังไง
ทำไมมาทำอะไรที่ห้องสมุด
มาเดินตามเขาเพื่อที่เขาจะถ่ายรูปแบบ
ทำไมเราต้องมาตามเขา
ความหลังของเขา
เอเรามีความทรงจำอะไรกับหลิวเนี่ย
ความทรงจำกับหลิวนี่เยอะมาก
อืม
ตั้งแต่เด็กเลย ซึ่งยัง spoil ไม่ได้เยอะ แต่ดูฝีมือก่อน ถ่ายอะไรวะเนี่ย
มุมแห่งความทรงจำ
ใช่ นี่เมื่อกี้ผมมองเก้าอี้สองตัวนี้เป็นแบบผมกับหลิวนั่งเลยนะ ไปเรื่อย
นะ
ก็ในอดีตมันหดหู่มากพอแล้วไง หลิวเลยไม่เคยได้ใช้ชีวิตเลย ก็เลยอยากจะพาหลิวกลับมาที่นี่ ให้หลิวได้กลับมาใช้ชีวิตที่ไม่เคยได้ใช้อีกครั้ง